ขนมปังคริสต์มาสที่มันกำลังจะเลยคริสต์มาสแล้ว ขนมปังตัวเนี้ยเนื้อนุ่มและหอมเนยมากๆเพื่อนๆ นมเนยไข่เยอะสุดๆ แป้งที่ใช้วันนี้ก็ T ห้าสิบห้า เหมือนเดิมของ Moulins Bourgeois จาก KCG นะ แล้วก็ดูปริมาณไข่ที่ผมใส่ไปสิ ส่วนนี้ผลไม้หมักเหล้าหมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ละ ไอ้ผลไม้นี่ก็ได้มาจากร้านส้มลิ้มนะ คือผลไม้ดีมาก เวลาเอามาใส่ในเนื้อขนมปังเนี่ย โอ้โห มันหอมฟินมากเลยเพื่อนๆ ตัวนี้เราขึ้นรูปแบบง่าย ทุกคนสามารถทำได้ ไอ้ถาดที่เราใช้อะมันก็เป็นถาดบราวนี่นะเพื่อนๆ ซื้อจากร้านหอมละมุน ตัวนี้เป็นตัวแบบเคลือบแทฟลอน คือไม่ต้องทาอะไรเลย เคาะปุ๊บหลุดปั๊บ น้ำตาลที่โรยบนหน้าเนี่ยเป็นน้ำตาลของพร้าวนะเพื่อนๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันใช้ง่ายมากเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ในกระปุกเรียบร้อยละ เราไม่ต้องใช้มือหรือว่าใช้ช้อนตักโรยแต่อย่างใด แค่ใส่กระปุกเนี่ยแล้วก็เขย่าเขย่า มันก็โรยได้เต็มๆแล้ว วันนี้ผมจะแพ็คใส่กล่องเนาะ ก็เลยต้องใส่ถุงให้เรียบร้อย กันขนมปังมันแห้งนะเพื่อนๆ แพ็คใส่กล่องเรียบร้อย ติดโบสีแดงไปเลย สะใจ ลองชิมรสชาติกันดูก่อน โห เนื้อด้านในต้องบอกเลยว่ามันดีมาก กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ หั่นและลองชิมดู ตัวแทนประเทศ อืม ไม่รู้จะพูดยังไงเพื่อนๆ คือมันอร่อยสุดๆเลย อันนี้สูตรนะเพื่อนๆ ถ้าทำแล้วก็ส่งการบ้านมาให้ผมดูบ้างนะ